คุณเคยไหมที่ภาพถ่ายเก่าๆเพียงใบเดียวสามารถพาคุณย้อนกลับไปสู่วัยเด็กอันแสนสุขได้ในพริบตา โดยเฉพาะเมื่อมันมาจากเหล่านักแสดงในละครพื้นบ้านสุดคลาสสิกอย่างจักรจักรวงศ์วงศ์ที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของวันหยุดสุดสัปดาห์สำหรับเด็กยุค เก้าสิบ ทุกคนเลยล่ะ ลองนึกภาพดูสิเช้านี้ติ๊ก ฉัตรมงคลบำเพ็ญนักแสดงรุ่นเก่าที่ใครๆก็รู้จัก ในฐานะเสด็จพี่พระเอกสุดเท่จากละครเกราะเพชรเจ็ดสีภาพล่าสุดของเขาที่โพสต์ขึ้นมาพร้อมกับเพื่อนนักแสดงทำให้แฟนๆคอละครพื้นบ้านอดหันมองย้อนอดีตไม่ได้เลยทีเดียวมันช่างเป็นความทรงจำที่ทั้งอบอุ่นและน่าประทับใจจริงๆสำหรับคนที่เกิดในยุค เก้าสิบ หรือแม้แต่รุ่นหลังๆที่อาจเคยได้ยินชื่อเสียงจากผู้ใหญ่เล่าละครจักรจักรวงศ์วงศ์คือซีรีส์พื้นบ้านไทยที่ช่องเจ็ดส่งตรงถึงหน้าจอในช่วงเช้าวันเสาร์อาทิตย์มันไม่ใช่แค่ละครธรรมดาแต่เป็นเหมือนเทศกาลความบันเทิงที่เต็มไปด้วยเรื่องราวผจญภัยตำนานเทพเทาและฮีโร่ผู้กล้าหาญซึ่งช่วยให้เด็กๆได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยผ่านเรื่องเล่าที่สนุกสนานเช่นในแม่ปลาบู่ที่เล่าเรื่องแม่น้ำและความลึกลับหรือดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงที่เต็มไปด้วยเวทมนต์และการต่อสู้ดุเดือดยิ่งไปกว่านั้นเทพสามฤดูและเกราะเพชรเจ็ดสียังเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการผสมผสานระหว่างตำนานโบราณกับเอฟเฟกต์พิเศษแบบบ้านๆในสมัยนั้นซึ่งทำให้ละครเหล่านี้กลายเป็นสีสันและรอยยิ้มให้กับครอบครัวไทยมานับไม่ถ้วน และที่น่าตื่นเต้นคือละครเหล่านี้ไม่ได้แค่ให้ความบันเทิงแต่ยังปั้นดาวนักแสดงให้เป็นประกายมากมายหนึ่งในนั้นคือติ๊ก ฉัตรมงคลบำเพ็ญที่แจ้งเกิดจากบทบาทพระเอกในเกราะเพชรเจ็ดสี ทำให้เขาเป็นขวัญใจของแฟนๆมานานแสนนานแต่นี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามไปคือแม้เวลาจะผ่านไปนับสิบปีแต่เสน่ห์ของนักแสดงรุ่นเกียรติยศเหล่านี้ยังคงไม่เสื่อมคลายเลย ล่าสุดเพจเด็ดพี่ชี้เป้าที่ดำเนินโดยหนึ่งมาฬิศอดีตพระเอกละครจักรจักรวงศ์วงศ์ชื่อดังได้โพสต์ภาพคู่กับติ๊ก ฉัตรมงคลพร้อมแคปชั่นที่ชวนย้อนวันวานอย่างอบอุ่นผ่านสมรภูมิรบมาด้วยกันมานับไม่ถ้วนเลยนะพวกเราสมัยที่หนังแอคชั่นเจ้าบู๊สุดแสบ ยังระเบิดเถิดเทิงคิดถึงแล้ว ก็ขำกลิ้งว่าตอนนั้นเราทำได้ไงนะถ่ายทำกับพระเอกร่วมรุ่นสมัยหนังปี เก้าสิบ ติ๊ก ฉัตรมงคลคนนี้เองแหละแคปชั่นนี้ไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดาแต่เป็นเหมือนจดหมายรักถึงยุคสมัย ที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นและการผจญภัยที่แท้จริงโดยเฉพาะฉากต่อสู้ ห่อที่ต้องใช้ทั้งฝีมือและจินตนาการอย่างเต็มที่เพื่อให้มือใหม่ ที่เพิ่งรู้จักละครเหล่านี้เข้าใจง่ายๆลองนึกถึงการถ่ายทำ ที่ไม่มี ซี จี สมัยใหม่ทุกอย่างต้องอาศัยนักแสดงแสดงสดและทีมงานช่วยกันสร้างสรรค์ซึ่งนั่นแหละที่ทำให้มันพิเศษและน่าจดจำภาพนี้กลายเป็นกระแสทันทีแฟนๆที่เห็นต่างพากันคอมเมนต์อย่างเป็นเอกฉันท์ว่าคิดถึงพี่ติ๊กเหลือเกินและอยากดูเกราะเพชรเจ็ดสีอีกรอบจังมันแสดงให้เห็นว่าความทรงจำเหล่านี้ยังคงมีพลังดึงดูดใจคนรุ่นใหม่ได้ดีทีเดียว ปัจจุบันนี้ติ๊ก ฉัตรมงคลยังคงสานต่ออาชีพนักแสดงด้วยใจที่มุ่งมั่นผลงานล่าสุดของเขาคือบทบาทในละครพ่อตาปืนโตตอนสาวกำนันพันดุที่ออกอากาศทางช่องเจ็ดเช่นเคยซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าแม้จะเป็นรุ่นเก่าแต่เขายังคงปรับตัวเข้ากับบทบาทสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว แต่ที่นี่คือส่วนที่อาจจุดประกายความถกเถียงได้นะละครจักรจักรวงศ์วงศ์ในสมัยก่อนกับละครปัจจุบัน ที่เต็มไปด้วยกราฟิกสวยงามคุณคิดว่าอันไหนมีเสน่ห์มากกว่ากัน หรือบางคนอาจมองว่าละครเก่ามันเรียบง่ายเกินไปแต่สำหรับผมแล้ว มันคือหลักฐานของความบันเทิงไทยที่แท้จริง ลองแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ดูสิว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่และทำไมถึงคิดแบบนั้น มาคุยกันเถอะ